สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 72 นะจ๊ะ 72 นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์นะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ค่ะ 0834374753 นะคะ หรือสะดวกสแกน QR code แบบนี้ แอดเข้ามาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆจ๊ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆ มาวันนี้ราคาองค์ละ 700 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 700 บาทรวมส่งนะคะ 700 บาทรวมส่ง 3 องค์ 2,000 นะจ๊ะพี่ๆ 3 องค์ 2,000 นะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเลี่ยมแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหนังสือภาษาจีนนะ เป็นเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มวลสารเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มวลสารเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แบบนี้เลยได้พระตรงตามรูปแน่นอนจ้ะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยนะคะ เนื้อหาดีมาก มวลสารดีมากนะคะ เป็นเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ 700 บาทรวมส่งนะจ๊ะพี่ๆจ๋า 700 บาทรวมส่งค่ะ ต่อมา อันนี้พระอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เหมือนหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นพระหลวงพ่ออะไรไม่ทราบ ไม่จำไม่ได้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกเหมือนกันแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เป็นปางอุ้มบาทแบบนี้เลยนะคะ ปางอุ้มบาทแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ได้พระตรงตามรูปแน่นอน นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ 700 บาทรวมส่งนะคะ 700 บาทรวมส่ง วัดไซส์ให้ใหญ่กว่าเหรียญ5นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ5ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ อ่ะ 700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาพระกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่งด้วยนะ พระกริ่งค่ะ พระกริ่ง นี่ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกิ่งหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆจ๋า กิ่งหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะ เป็นแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าที่ @304bibew นะจ๊ะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ใต้ฐานจะมีการเขียนยันแบบนี้นะคะ เป็นยันนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เก่าๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะ 700 บาทรวมส่งค่ะ 700 บาทรวมส่ง ต่อมาอันนี้พระอะไรไม่ทราบ เจ้าของเขาบอกว่าเป็นอะไรนะอุปคุตเหรอคะไม่แน่ใจนะอุปคุตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ สวยๆนะคะองค์นี้ สภาพแบบนี้นี่ ดีค่ะสภาพดี นะ เป็นกลิ่งเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีกิ่งนะคะไม่มีกิ่ง นะคะไม่มีกิ่ง700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมาหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวด พิมพ์ตอรีดหรืออะไรนี่แหละนะคะ แบบนี้เลยนะคะเก่าๆอู้ นะคะเป็นหล่อโบราณหล่อขี้เบ้าค่ะนี่ เป็นขี้เบ้านะคะพี่ๆจ๋า ไม่ใช่ดินแปะนะคะไม่ใช่ดินแปะนี่ดูได้เลยอ่ะ นี่นะตามนี้เลยนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ สวยอยู่ นะ สภาพแบบว่าไม่สวยวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า โอ้โหดีอยู่ค่ะสภาพดีอยู่นะ เก่าๆแบบนี้เลยเป็นหล่อโบราณนะคะนี่ค่ะขี้เบ้าติดข้างใต้ด้วยเห็นไหม นะคะ นะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะน้องได้มา2 องค์รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์อะไรไม่ทราบนะรู้แต่อันเนี้ย15นะคะปี15นะคะ นี่ค่ะเริ่มจากองค์ไม่สวยก่อนนะเป็นแบบนี้นะ เก่าๆนะ สภาพแบบนี้เลยค่ะได้มาแบบนี้เลยเพิ่งได้มาเลยค่ะเนี่ย นะ เพิ่งได้มาเลย แล้วก็รีบเอามาให้พี่ๆชมกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะพี่ๆค่ะ นี่นะหลวงพ่อเงินเก่าๆนะอันเนี้ย700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะต่อมา หลวงพ่อเงินปี15ค่ะหลวงพ่อเงินปี15มีกิ่งด้วยนะคะมีกิ่งด้วย หลวงพ่อเงินปี15มีกิ่งนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะจ๊ะ เก่าๆเลยนะ โอ้โห องค์ละ700 บาทจ้ะ700 บาทรวมส่งนะจ๊ะ700 บาทรวมส่ง นี่ค่ะนี่เลยนะมีกิ่งนะคะ องค์ละ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาจอบหลวงพ่อเงินได้มา2องค์ค่ะจอบหลวงพ่อเงินได้มา2องค์นะ นี่นะมีอันใหญ่เนี่ยนะคะ อันใหญ่ๆนะ จะแบบ เหมือนจะหนาๆหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเนี่ยได้มาแบบนี้เลย นะ เดิมๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ นี่นะ นี่นะคะ หล่อแบบว่าหล่อไม่ค่อยสวยนะคะ สภาพพอใช้ได้อยู่นะคะ ก้นเป็นแบบนี้ค่ะขอบข้างล่างนะคะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมาอันเล็กนะคะจอบอันเล็กนะคะ หลวงพ่อเงินอันเล็กนะ นี่ค่ะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ได้พระตรงตามรูปแน่นอนจ้ะ นี่นะคะ อันนี้ เหมือน เป็นเม็ดแร่เหรอคะหรือยังไงนี่แหละ นะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะคะ ก้นเป็นแบบนี้นะคะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะ อันนี้หลวงพ่ออะไรไม่ทราบ พระอะไรไม่ทราบนะคะเป็นเนื้อดินหรือเนื้อผงนี่แหละค่ะเนื้อ นี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแต่ว่าสภาพดีอยู่นะ นี่ค่ะ เป็นคราบอะไรก็ไม่ทราบนะคะองค์นี้ นะ เก่าๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ น่าจะเป็นเนื้อผงนะจ๊ะพี่ๆนี่ค่ะ อ่ะ นี่นะ700 บาทรวมส่งค่ะ ต่อมาเหรียญหล่อค่ะเหรียญหล่อเหรียญหล่อเป็นแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้เลย นะ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมา พระขนาดนี้นะพระอะไรก็ไม่ทราบ นี่นะจ๊ะ ขนาด น่าจะประมาณเหรียญ10นะคะ น่าจะประมาณเหรียญ10อันนี้เป็นเหรียญ5น้องมีแต่เหรียญ5นะคะ น่าจะประมาณเหรียญ10นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ พระพุทธมงคล พระพุทธมงคลค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ สีสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋า นี่นะ700 บาทรวมส่งจ้ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมาเหรียญค่ะเหรียญบ้าง เหรียญหลวงปู่ทองดำค่ะเหรียญหลวงปู่ทองดำ นะ เหรียญหลวงปู่ทองดำค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะเก่าๆนะ เหรียญหลวงปู่ทองดำนะคะเป็นเหรียญแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้ด้านหลังเป็นยันนะคะเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญด้านหลังเขียนว่าเหรียญโภคทรัพย์นะคะเหรียญโภคทรัพย์ หลวงปู่ทองดำนะคะขอบเป็นแบบนี้นะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่งต่อมา นี่ค่ะแบบนี้เลยเป็นรูประฆังนะคะ เป็นรูประฆังเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมเป็นรูประฆังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ รุ่นพิเศษนะคะวัดช่องแค อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ปี2513ค่ะปี2513เหรียญเป็นแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยคมๆแบบนี้เลยขอบนะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่งต่อมาอันนี้ นะคะ เหรียญกรมหลวงค่ะ เหรียญกรมหลวงนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนื้อแบบนี้เลย นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆนะคะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะด้านหลัง ขอบหูจะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบอีกด้านนึงจะเป็นอย่างนี้นะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่งต่อมาอีกหนึ่งราคามี1องค์1องค์อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบนะคะ 1,000 บาทค่ะ องค์ละ 1,000 บาทองค์เดียวเลยนะคะ 1,000 บาทรวมส่ง นะคะ 1,000 บาทรวมส่ง นี่จ้ะ 1,000 บาทรวมส่งนะคะ เหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆ 1,000 บาทรวมส่ง นะคะโอ้แขนล่ำๆเลยอ่ะแขนดีมากดูแล้วสบายตาเลยนะคะองค์นี้ นะ ดูแล้ว สบายตาเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มีกิ่งด้วยจ้าพี่ๆมีกิ่งด้วยนะคะ กิ่งแบบ กิ่งเบาๆนะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะอ่ะ หมดไปแล้วนะคะมี2ราคาเริ่มต้นที่700 บาทรวมส่งนะคะ3องค์ 2,000 องค์สุดท้ายหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ 1,000 บาทองค์เดียวเลยนะคะสุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะขอบคุณมากจริงๆค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะหรือสะดวกโทรก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะกลางวันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ EP 72 นะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ